สวัสดีจ้ามื้อนี้แม่น้องเนย มาหางัวตอนเที่ยงนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็อยู่ห่มหมึก สีดานะจ๊ะ สีดามีหมากสุกพี่น้องเอ้ย แม่น้องเนยสิพา ต่อยลงมานะจ๊ะเนาะสั่นลงมาเนาะเนี่ยหมากสุกจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง ไปล่ะ เห็นบ่ งัวกำลังกินน้ำ กำลังกินน้ำ เอาสั่นลงมานะจ๊ะ สั่นลงมาจ้ะ เอาเอา นี่ หมากสีดาพี่น้อง ก่อนงัวจะมากินก่อนงัวจะมากิน หวานหวานหวานเด้อพี่น้อง อืม จ้ะ สุกหอมหอมเลย เสี่ยงไว้ก่อนจ้ะเสี่ยงไว้ก่อน เดี๋ยวงัวเพิ่นจะอยากนำ โอ้ยเต็มต้นอยู่พี่น้องพุ่นล่ะ เรียกยังไงเนาะนี่นะ จั่งใดเพิ่นจึงบ่เห็น ย่างดูดิจ้ะ เบิ่งแม่น้องเนยสิพาสั่นอีก ไปอย่ามาใกล้ พาสั่นอีกจ้ะมันเยอะเลยจ้ะพี่น้อง หวานหวานหอมหอมจ้ะ เอ๊ะปึ๊บบึ้ม ไปละ เสียงตุกเรื่องไหนวะ ไปไหนอะ ไปไกลบ่ โอ้ยแล้วเห็นแล้ว สุก หวานจ้าหวาน เอาอีกพี่น้อง เอาอีกจ้ะเอาอีกเห็นอยู่เด้ อยู่ไสน้อทางเทิงพุ่นล่ะ สั่นเลย นี่ลงมาอีกแล้วคุณพี่น้อง ดึงอุ้ยหุ้ยดิ สั่นก่อนนะจ๊ะ เอาบ่หลุดพี่น้อง บ่หลุดบ่หลุด บ่หลุดบ่หลุด เบิดแล้วจ้ะ เบิดแล้ว เฮามานำเอา หมากสุกจ้ะนี่ นี่หมากสุก กินเลยนะพี่น้องฮะ อืม หอม หวาน อืม อืม เดี๋ยวเราก็แบ่งให้งัวนำเนาะจ้ะ พี่น้อง อืม เขาเห็นแล้วพี่น้อง อืม บ่ให้ จ้า ต่อยได้ล่ะเนาะจ้ะเนาะ สีดา นี่จ้า กับอยู่มือ มาจ้า กินบักสีดากันจ้า สวัสดีจ้า